พอดีได้เดือนหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ยพอดีครบเดือนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ นี่ สบายดี ยิ้มใจเลย สบายดีป้าลุงเอาอาจ้ะ มาพบกับน้องเดมี่ มาพบกับน้องเดมี่เด็กกับแม่เนาะตอนเช้าๆยามเช้าๆเนาะมาพบกับน้องเดมี่นี่ยิ้มได้พี่น้องเอ้ย ยิ้มใส่ FC ว่ะนี่ เพิ่นยิ้มใจพี่น้องเอ้ยกินนมแล้วเลยยิ้มไป ยิ้มว่านี่ ยิ้มใจเพิ่นบ่ สตีฟก็ถ่ายบรรยากาศเนาะ การเอาลูกพี่น้องเอ้ยเอาลูกคนแรกเนาะครั้งแรก ในชีวิตเนาะหรือว่า คนทวิตเนาะพี่น้องว่าสิเป็นได้กับ ถือว่า เอาลูกนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาท้องแล้วแล้วก็คลอดออกมาแล้วแล้วก็ ยังแบบต้องได้แบบเมื่อยหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเนาะรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเนาะหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตะกี้เนาะ ได้ลูกเป็น 6-7 คนหรือว่าเป็น10คนหรือว่าเป็นโลหนึ่ง12คนก็มีเนาะเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเก่งแฮงพี่น้องเอ้ย สตีฟได้คนเดียวนี่ครั้งแรกสตีฟก็ยังรู้สึกว่าเมื่อยแฮงเนาะเพราะว่าเสินว่าน้องเพิ่นแบบงอแงแบบบ่ยอมนอนแบบไห้เนาะ แฮงสิเมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เปลี่ยนก้ากันเอาเนาะ <laughs> หลายคนเนาะกลางคืนก็ซอยกันพี่น้องเอ้ย ขายเครื่องตลาดนัดก็บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นใหญ่ได้พู้นแหละ3 เดือนพู้นแหละสติจึงสิได้ไปขายเนาะ ว่าน้องเพิ่นยังน้อยแฮงเนาะต้องได้อยู่กับน้องเพิ่นก่อน บ่มีเงินซื้อนมแล้วบ่ได้ขายเครื่องเนาะบ่มีเงินซื้อนมเด้อีหล่าเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังทันได้กินข้าวเนาะ ถ้าได้กินข้าวก็สิกินนมหลายเนาะก็สิได้กินทั้งนมแม่แล้วก็นมเสริมนำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยสิได้เอาน้องเพิ่นกินนมเนาะนี่ ว้ายกำลังใส่อันแนวอันจุบหลอกเนาะให้เพิ่นดูดถ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยอยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยโหแดดก็กำลังออกเนาะตอนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณ 7 โมงเนาะ7 โมงเช้าพี่น้องเอ้ยสตีฟก็ตื่นก็แต่6 โมงพุ่นแหละตื่นมาแล้วเพิ่นก็นอนนอนนอนแล้วสตีฟก็ลุกนึ่งข้าวเนาะ นึ่งข้าวแล้วก็จุพื้นจุไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะหาก็แล้วเพิ่นก็หาก็ตื่นเมื่อกี้นี่สตีฟก็สิมาเอานมให้เพิ่นกินเนาะเพิ่นก็อยากกินนมพี่น้องเอ้ย สตีฟก็สิ เอานมนี่ให้เพิ่นกินเนาะนี่ เพิ่นก็สิหลับอีกเลย เพิ่นหิวนมเนาะ เพราะว่าเพิ่นตื่นแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอาเพิ่นกินนมก่อน บรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ตอนเช้านี่แฮงหนาวแฮงเนาะ มาเบิ่งชีวิตการเอาลูกของสตีฟเนาะพี่น้องเอ้ย นี่บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปกะสิได้เห็นแต่สตีฟถ่ายกับลูกอะไรพี่น้องเอ้ย กับครอบครัวเลยเนาะ สตีฟก็บ่ได้ไปไสเนาะ ตอนนี้กำลังเอาจุบอันหัวนมอันหลอกเพิ่น อันว่าจุบอันดูดเนาะ ถ่าเพิ่นเมื่อกี้นี่ เพิ่นจังบ่ให้เนาะ เอาตัวที่อันดูดนะถ่าเนาะ นี่เบิ่งสตีฟสิให้เบิ่งเนาะ อันจุบอันนี้ นี่ให้แล้ว ใส่ โอ้ย หนาวบ่ เฮ้ย เอ้า หิวนมแล้ว ว้าย คือแดดคือดำแท้บัดนี้ เพิ่นหิวนมพี่น้องเอ้ย โอ้ นอนเนาะ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนเบิดคืน กวนแม่เนาะเมื่อคืนนี่ ว้าว เดี๋ยวไปนอนเลยแม่ก็เลย หาสินอนวางแจ้งนี่เนาะ นี่ เบิ่ง แม่สิเอานมให้กินเด้อ ไปกินนมได้พี่น้องเอ้ย หิวนมเด้อ นอนแต่หึงเด้อเนาะ นี่ มาเบิ่งสตีฟสิเอานมเพิ่นกินเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ เถียงก็อาจจะฮกนะเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆ พุ้น กำลังปิ้งซี้นหมูอยู่เนาะนี่ สิได้เอาออกก่อนได้พี่น้องเอ้ย แล่นไปแล่นมาอยู่เนาะ อยู่กับลูกสองคนเนี่ย ปิ้งซี้นหมูไว้กิน นี่ มา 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 นี่แม่เอาให้กิน มา มานี่ มาลูกมา พี่น้องเอ้ย มาลูกมา โอ้ มา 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 แม่ให้กินเนาะ อยากกินนมบ่อีหล่า อยากกินนมบ่ ไม่ <laughs> กินนมแล้วพี่น้องเอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ใส่ อีหล่าอยากกินนมนะ โอ๊ย แม่ให้กินไหม อันนี้มันเป็นจุกดอกลูกเอ้ย เบิ่ง เอาตัวนี้ เอานมตัวแท้นี่กินนี่ เบิ่ง แม่ออกเบิ่ง ลูกเอ้ย ป้าก่อนลูก นี่ อ่ะ กินมาเลย อยู่นมเลย เนี่ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ พู้น แดดก็ส่องเนาะพู้น อยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย สาวตีบก็อยู่เถียงไร่เถียงนาเนาะ นี่ นอนไร่นอนนาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าบ้านเนาะ อยู่ไร่อยู่นา ลูกสาวแม่ กินนมหลายบ่ลูกบ่ ฮะ กินนมหลายบ่ สาวตีบก็ปั๊มเอาเนาะ ปั๊มแล้วก็ใส่เต้านี่ให้เพิ่นเนาะ เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เฮาจะได้ให้เพิ่นกินนะพี่น้อง กินแล้ว กลางคืนก็บ่ได้นอนเนาะ ช่วงนี้ก็เพิ่นก็อยากแอบแน่เนาะ อยากสอแน่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ตื่นก็แต่ 10 โมงเนาะ 10 โมงหรือว่า 4 ทุ่มเนาะ 10 โมงหรือว่า 4 ทุ่มเพิ่นตื่นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็จนฮอดบ่ายโมง บ่าย 1 บ่าย 2 พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ตี 1 ตี 2 เนาะ เพิ่นจึงได้นอนพี่น้องเอ้ย นอนแล้วก็ประมาณ 3 โมงเพิ่นก็ตื่นอีกพี่น้องเอ้ย 3 โมงตื่นแล้วก็ 5 โมงเพิ่นก็ตื่นอีกเนาะ แล้วก็จนฮอดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ตื่นอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นก็ลุกมากินนมเนาะ หิวนมนะ อันทุกประมาณ 2 ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงปลายเนาะ เพิ่นก็สิหิวนมตลอดพี่น้องเอ้ย ติก็สิลุกมาป้อนเพิ่นตลอด นี่ก็กินนมแล้วนี่ก็ โอ้ โดนเติบพุ้นแหละเนาะ เพิ่นจึงสิตื่นพี่น้องเอ้ย สาวตีบก็ถ่ายบรรยากาศเนาะ การเอาลูกพี่น้องเอ้ย เอาลูกคนแรกเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเนาะ หรือว่าคนทำอิดเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใดก็ถือว่าเอาลูกนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาท้องแล้ว แล้วก็คลอดออกมาแล้ว แล้วก็ยังแบบต้องได้แบบเมื่อยหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเนาะ รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเนาะ หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตะกี้เนาะ ได้ลูกเป็นหกเจ็ดคน หรือว่าเป็น 10 คน หรือว่าเป็นโหลหนึ่ง 12 คนก็มีเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเก่งแฮงพี่น้องเอ้ย สตีฟได้คนเดียวนี่ครั้งแรกสตีฟก็ยังรู้สึกว่าเมื่อยแฮงเนาะ เพราะว่าขนาดน้องเพิ่นบ่ค่อยงอแงปานใดได้นี่พี่น้องเอ้ย ขนาดว่าเพิ่นส่ำนี้ได้สตีฟก็ยังรู้สึกว่าเมื่อยเลยเนาะ ส่วนว่าน้องเพิ่นแบบงอแงแบบบ่ยอมนอนแบบไห้เนาะ แฮงสิเมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ก็เปลี่ยนกะกันเอาเนาะ <laughs> หลายคนเนาะ กลางคืนก็ซ่อยกันพี่น้องเอ้ย ซ่อยกัน กินนมเนาะ เพิ่นเอาเพิ่นกินนมแล้ว แล้วสตีฟก็สิไปหากินข้าวพี่น้องเอ้ย ได้โอกาสไปกินข้าวแล้วก็สิไปกินข้าวจักหน่อยเนาะ เพิ่นกินนมแล้ว แล้วก็เพิ่นนอนเนาะ กลางเว็นนี่เพิ่นก็สินอนดนแน่พี่น้องเอ้ย แต่กลางคืนนี่เพิ่นสิตื่นเรื่อยเนาะ โอ้ หัวฟูเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อเนาะ สตีฟก็ได้ สตีฟก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งแต่บรรยากาศ <laughs> ของการเอาลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้สตีฟเด้อ คันซ้ำน้องเพิ่นใหญ่เนาะ ถ้าน้องเพิ่นใหญ่ก็สตีฟก็สิได้ถ่ายคลิปบรรยากาศอื่นๆให้เบิ่งอยู่เนาะ ตอนนี้ก็คือแบบน้องเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ ก็เลยได้อยู่กับน้องเพิ่นแล้วก็โฟกัสแต่กับน้องเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ขายเครื่องตลาดนัดก็บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นใหญ่ได้พุ้นแหละ 3 เดือนพุ้นแหละ สตีฟจึงสิได้ไปขายเนาะ ว่าน้องเพิ่นยังน้อยแฮงเนาะ ต้องได้อยู่กับน้องเพิ่นก่อน บ่มีเงินซื้อนมแล้ว บ่ได้ขายเครื่องเนาะ บ่มีเงินซื้อนมเด้อีหล่าเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังทันได้กินข้าวเนาะ ทันได้กินข้าวก็สิกินนมหลายแน่เนาะ ก็สิได้กินทั้งนมแม่แล้วก็นมเสริมนำพี่น้องเอ้ย ควบคู่กันไปเนาะ เพราะว่าถ้ากินแต่แบบนมแม่ก็เพิ่นก็สิบ่อิ่มเนาะ เพิ่นบ่อิ่ม เพิ่นก็สิอยากไวเนาะ แล้วก็เฮาก็สิ มันก็สิบ่ทันหั้นนะ ก็เลยต้องได้ซื้อนมเสริมเนาะ เพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ลูก <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย หัวก็ยังบ่ได้หวีเลยนี่ ผมยังบ่ได้หวีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ยังบ่ได้หวีผมเนาะ เมื่อกี้นี่แล่นไปอันล้างหน้าเนาะ แล้วก็ช่วยข้าวพี่น้องเอ้ย ก็แล้วนี่ก็แล่นมาพอดีเพิ่นไห้เนาะ พอดีเพิ่นไห้ก็พอดีมาเอาเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ แม่ตู้เพิ่นก็ยังบ่มาเนาะ มาแต่บ้านเนาะ แม่ตู้ก็ได้ แม่ของสตีฟเนาะ เพิ่นยังบ่มาแต่บ้านเนาะ เพิ่นเข้าไปในบ้าน ถ้าเพิ่นมาก็ให้เพิ่นเอานำ ก็คือสิบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นแหละเอาซอยเนาะ นี่ ป้า กินเก่งอีหลีนี่น้องเดมี่ เดมี่ เดมี่ กินเก่งแท้ลูก กินเก่งบ่ ใหญ่ไวบ่ เบิดพี่น้องเอ้ย โห เพิ่นเฮ็ด เบิดแป๊บเดียว มาเช็ดปากก่อน นอนบัดนี้ กินอิ่มเด้ นอนบัดนี้ เบิ่ง เช็ดปากก่อน ใช่ แซ่บบ่ หนาวซ้ำเว้ยพี่น้องเอ้ย หนาว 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 เอานอน นอน นอน บัดนี้แม่สิไปหากินข้าวเนาะ นอน แม่สิหากินข้าวกินน้ำได้บัดนี้ แม่หิวข้าวแล้วบัดนี้ ลูกกินนมแล้วแม่ก็หิวข้าวแล้วบัดนี้เนาะ อ้าย อยากขึ้นอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ นอนบ่ หลับอีหล่าเนาะ หลับบ่ อีหล่าหลับเลย ว้าย พี่น้องเอ้ย เพื่อสิหลับ <laughs> กินนมแล้วนอน น้องเดมี่กินนมแล้วนอนบ่ ป้าลุงอาเอ้ย กินนมแล้วสินอนน่ะเด้อ ว่านี่ ให้แม่ไปหาเฮ็ดเวียกก่อน ว่านี่เด้อ แม่นบ่ลูก ยิ้มอีกเว้ย <laughs> ยิ้มอีก ยิ้มอีก กินนมอิ่มแล้วก็ยิ้มแล้วก็นอน พี่น้องเอ้ย กลางเว็นเนาะ กลางคืนเด้อ จัดหนักแม่กลางคืนนี่ โอ๊ย นอน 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 กินอิ่มแล้วนอน หนาว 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 น้องเอ้ย นี่ น้องเพิ่น <laughs> อย่าว่าอยากเห็นหน้าน้องเพิ่นเนาะ คักๆ นี่ นี่ เป็นจั่งใด นี่ นี่ คือไผพี่น้อง คือสาวตีบอยู่บ่ <laughs> พอดีได้เดือนหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีครบเดือนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ นี่ สบายดี ยิ้มใจเด้ สบายดีป้าลุงอาจ้ะ มาพบกับน้องเดมี่ มาพบกับน้องเดมี่เด้อกับแม่เนาะ ตอนเช้าๆ ยามเช้าๆ เนาะ มาพบกับน้องเดมี่นี่ ยิ้มเด้อพี่น้องเอ้ย ยิ้มใส่ FC ว่ะนี่ เพิ่นยิ้มใส่พี่น้องเอ้ย กินนมแล้วเลยยิ้มบัด ยิ้มบ่นี่ ยิ้มใส่เพิ่นบ่ ยิ้มอีกพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิเอาเพิ่นเข้าไปนอนเนาะ สาวตีบก็สิไปหากินข้าวพี่น้องเอ้ย หนาวซ้ำบรรยากาศกะ แดดออกก็ได้ยังหนาวอยู่เนาะ 7 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้ว ฮอด 7 โมงแล้ว 7 โมงสิฮอด 8 โมงแล้วบ่จักเนาะ นอน สาวตีบก็สิได้ไปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ กินข้าวก่อนเนาะ